ไม่ต้องนั่งฟังที่บ้านนะอยู่ตรงไหนไหนของโลกนี้ก็ฟังผ่านรายการเราถ้ามี Facebook นั่นเองนะคะ ค่ะเอาปิงเข้ามาก่อนเลยนะปิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
เป็นยังไงบ้างตลาดอ่ะ
ก็ลงนะครับอย่างที่เมื่อเช้าเราคุยกันว่าหน้า short น่าจะได้เปรียบมากกว่า นะครับก็ได้ตังค์ไปถ้าใครได้ short นะครับแต่ผมไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าไม่ชอบเปิดเทรนอย่างที่เมื่อกี้ได้ตอนเราได้คุยกันนะครับ
ปิดยัง
คือผมไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าผมไม่ชอบฝืนเทรนถูกไหมพี่แต่เราก็คุยกันว่าหน้า
ค่ะ
long อ่ะมันไม่ได้เปรียบแล้วก็ถ้าใช้ทำอะไรหน้า short น่าจะดูดีกว่า นะครับซึ่งถ้าใครถือ
ค่ะ
short ไว้อยู่ผมว่าก็อาจจะถือไปถึงวันพรุ่งนี้ก็น่าลุ้น นะครับ
ถือ short หน้าลุ้นไปไหนถ้าพี่ short ตรงนี้ว้าย ปิง
จริงๆแล้วเนี่ยถ้า short ตรงนี้พรุ่งนี้อาจจะได้ประมาณสัก884อ่ะพี่
อ๋อได้
มีสิทธิ์อ่ะ
884
884 ประมาณนั้น
โอเค
ครับ884
เอาวะ5 จุด 7 จุด
ครับ
โอเคนะอย่าพูดดังเดี๋ยวเขาตวัดขึ้น
ครับ ครับ
หุ้นที่แนะนำเมื่อเช้าคือ TVO เป็นยังไงอัปเดตต่อ็
ก็ยังเป น TVO อยู่นะครับที่ยังชอบอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าที่ได้คุยกันไปว่า
อยู่นะยืนอยู่ได้
ตอนนี้มันเป็น trend commodity rally
ค่ะ
นะครับ hard commodity เนี่ยมันมาหมดแล้วราคาน้ำมันเอยเหล็กเอยนะครับแล้วก็หุ้นเหล็กอะไรก็มาแต่ว่าสิ่งที่เราต้องมองก็คือพวก
ค่ะ
soft commodity พวก soft commodity พวกสินค้าเกษตรเนี่ยอย่างเช่นพวก กากถั่วเหลือง ปรากฏว่าราคาปรับเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ย 14% นะครับแล้วเอาแค่วีคนี้เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นมากว่า
อืม
7% นะครับแล้วในส่วนของตัว TVO เองเนี่ย ก็เป็นผู้ที่นำเข้าถั่วเหลืองแล้วก็มาผลิตกากถั่วเหลืองพอราคากากถั่วเหลืองปรับเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ที่ต้องใช้กากถั่วเหลืองเมื่อก่อนเขาจะนำเข้าจากต่างประเทศกันแล้วก็ซื้อในประเทศแต่ตอนนี้การนำเข้าจากต่างประเทศมันจะน้อยลงเพราะว่ามันแพงมากเพราะว่าราคากากถั่วเหลืองที่ต่างประเทศมันปรับเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าบราซิลมันกำลังประสบภัยแล้งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็มีปริมาณความต้องการในประเทศสูงด้วย ผมเลยมองว่าตัว TVO เนี่ยผลประกอบการในงวดไตรมาสหนึ่งเนี่ยถ้าประกาศออกมาเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างดีมากๆนะครับอันนี้อย่างแรกอย่างที่สองเนี่ยเขาเป็นหุ้นที่จ่าย dividend yield ดี นะครับก็ตกประมาณสัก 6% 7% ได้ถ้าเราซื้อตรงนี้
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเยอะนะ
นะครับคือปีที่แล้วประมาณ8ที่ประกาศจ่ายถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะ
TVO โอ้โหหลุดสายตาเราได้ไง
ครับเพราะฉะนั้น มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆตามเทรนด์ของ commodity ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้ามีไว้ก็ค่อนข้างปลอดภัย
โห โอ
ก็ไป้ได้เช่นเดียวกับตัวกลุ่มเหล็กเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในเทรนด์ที่เก่งกำไรได้แต่ก็ต้องระมัดระวังกันเองนะครับ นอกจากว่าราคาเหล็กจะปรับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะแล้วเนี่ยเรายังได้ประโยชน์จากเรื่องของความคืบหน้าในแง่ของการลงทุนของภาครัฐโดยเฉพาะเรื่องของรถไฟทางคู่ซึ่งตอนนี้เนี่ย7เส้นทางเนี่ย มันชันแล้วแหละ2เส้นเนี่ยมันประมูลไปเรียบร้อยแล้วก็ก่อสร้างอยู่ถูกไหมครับ อีก 5เส้นเนี่ยน่าจะประมูลกันเนี่ยไม่น่าจะเกินไตรมาส
ค่ะ
3ปีนี้
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ดีมานด์เหล็กเนี่ยมันมีขึ้นมาค่อนข้างมากเพราะรถไฟทางคู่มันก็ต้องใช้เหล็กเยอะนะครับ
เหล็กไหนล่ะที่จะได้ตังค์อ่ะ
ก็ มันก็มีตัวให้เก็งกำไรหลายตัวนะครับ TMT นะครับ Tata หรือตัว Rich อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ก็เก็งกำไรไป
ค่ะ
ถ้าเอาแบบว่า safe ในความคิดผมก็เป็นพวกสาย safe สาย soft ก็เน้นพวก TVO ถือไปเรื่อยๆสบาย
อืมอืมอืม
ตามราคากากถั่วเหลือง
มีคนฝากถามโฮมโปร
โฮมโปร
ค่ะ
พอดีจริงๆแล้วเนี่ยถือลุ้นงบน่าจะก็ได้ครับเพราะว่างบน่าจะออกมาดีนะครับเพียงแต่ว่าราคามันก็ขึ้นตอบรับไปในช่วงก่อนหน้าค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วไงเขาบอกติด8 บาท 5 ตังค์อ่ะ
จริงนะโฮมโปร เราลุยกันมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วนี่ครับพี่ตรงนี้มันจะขายทำกำไรบ้างก็ไม่น่าแปลกอะไร
จ้ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็อยากให้ระวังตัวพวกเซนเทล
อ่ะ
เพราะว่างบไตรมาสหนึ่งน่าจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เซ็น โรงแรมเซ็นทรัลเหรอ
นะครับ เซนเทล ครับ
เออ
ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ
สาม ค่ะ อืมได้ได้
ซึ่งวันนี้ก็ลงเพราะว่าอะไรเพราะว่า KS เราก็ปรับลดคำแนะนำจากซื้อเป็นถือ
อ๋อเคเสกเลิกแนะนำละ
ครับ ครับครับ
อืม อ่ะได้ปิง thank you thank you
ครับพี่
884นะปิงนะ โอเค
ก็ หวังว่านะพี่ แต่ผมไม่ได้ทำอะไรนะ
<laughs> จ้า
รอบนี้ก็ถือว่านอนอยู่เฉยๆเพราะว่า
ค่ะ
ขอรอดูสถานการณ์ดีกว่า
โอเคโอเคค่ะค่ะปิงขอบคุณนะ
ครับ ครับ
ค่ะ